เทคนิคการใช้ปุ๋ยกับพืชผักจริงๆอ่ะพืชผักอ่ะมันจะแบ่งออกเป็นสองประเภทใหญ่ๆนะครับนั่นคือผักเก็บใบกินใบกับผักเก็บผลกินผลการบำรุงตอนช่วงแรกเนี่ยมันเหมือนกันเลยครับเอาล่ะเดี๋ยวผมจะเล่าตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะฮะอันดับแรกนั่นก็คือในเรื่องของการปรับสภาพดินนะฮะเริ่มต้นด้วยการปรับโครงสร้างดินซะก่อนการปรับโครงสร้างดินนี้ฮะผมแนะนำว่าควรจะใช้ปุ๋ย เจ ซี หกสามสาม สูตรนี้เลยครับผมก็เพราะว่าปุ๋ยสูตรนี้นะฮะมีธาตุอาหารครบแล้วก็มีคุณสมบัติในการปรับโครงสร้างดินปรับสภาพดินได้นะฮะเปลี่ยนจากดินที่เป็นกรดให้เป็นกลางสะสมธาตุอาหารในดินให้ครบ สิบสี่ ธาตุอาหารซักดินให้สะอาดกำจัดเชื้อโรคเชื้อราที่อยู่ในดินที่ตกค้างจากการเพาะปลูกในครั้งก่อนแล้วก็ปรับโครงสร้างดินให้เป็นกลางก็จะทำให้ดินของเราเนี่ยมีทั้งอินทรีย์วัตถุมีจุลินทรีย์เพียบพร้อมก็ใช้วิธีการคือหว่าน สอง กระสอบต่อ หนึ่ง ไร่ หนึ่ง กระสอบคือ ยี่สิบห้า โล สอง กระสอบก็คือ ห้าสิบ โลต่อ หนึ่ง ไร่นั่นเองแล้วก็ทิ้งไว้ สิบห้าถึงสามสิบ วันครับแล้วก็ค่อยลงฤดูกาลใหม่อันนี้เราก็ปรับโครงสร้างดินเรียบร้อยแล้วฮะทีนี้เรามาเตรียมต้นพันธุ์หรือเมล็ดพันธุ์ดีกว่า กรณีที่เราเพาะปลูกด้วยเมล็ดพันธุ์คือไม่ได้ไปซื้อต้นกล้ามาจากไหนนะฮะเมล็ดพันธุ์นี้สามารถแช่ได้นะฮะเอาปุ๋ยน้ำของ Join&Coin ไปแช่ได้คือต้องใช้ปุ๋ย เจ ซี สามศูนย์หนึ่ง นะครับที่เป็นปุ๋ยน้ำของ Join&Coin ผสมร่วมกับฮิวหนึ่งที่เป็นอาหารเสริมสำหรับพืชผักโดยเฉพาะเลยแล้วก็เดอะฮีโร่พาร์ทวันที่ช่วยเรื่องของระบบฮอร์โมนนะครับก็ผสมไปเลยครับ สิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรส่วนเดอะฮีโร่ก็คือ หนึ่ง ช้อนตวงต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรแช่ลงไปเลยครับประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมงเมื่อแช่เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเราอยากจะใส่พวกยาเอาไว้กำจัดศัตรูพืชอะไรก็ทีนี้ก็แช่ต่อได้เลยครับตามระยะเวลาที่เขาให้ไว้นะครับก็แช่ประมาณสัก สิบห้า นาทีอะไรประมาณนี้นะส่วนมากแล้วเมื่อแช่เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็เอาไปหว่านเป็นต้นพันธุ์ได้เลยแต่ถ้าเกิดว่าใครใช้เครื่องในการยิงเมล็ดพันธุ์อันนี้ผมไม่แนะนำให้แช่นานนะฮะแช่แป๊บเดียวก็พอเนื่องจากถ้าเกิดว่าแช่นานเนี่ยบางทีรากมันอาจจะงอกออกมาแล้วนะพอรากงอกเสร็จปุ๊บเราเข้าเครื่องไม่ได้เนื่องจากถ้าเกิดยิงด้วยเครื่องเนี่ยอาจจะทำให้รากมันขาดได้แล้วก็ทำให้ตายได้มันก็อยู่ที่ว่าเพื่อนๆจะหว่านแบบไหนจะเพาะปลูกแบบไหนก็ลงไปเรียบร้อยพอลงต้นพันธุ์เรียบร้อยแล้วทีนี้มันก็จะเริ่มงอกใบขึ้นมาใช่ไหมพอมันเริ่มงอกใบสองใบสามปุ๊บเราค่อยใส่ปุ๋ย เจ ซี หกสามสาม หนึ่งกระสอบต่อหนึ่งไร่หว่านลงไปเลยให้เรียบร้อยเลยครับหนึ่งกระสอบต่อหนึ่งไร่ก็พอส่วนปุ๋ยน้ำผมแนะนำว่าฉีดพ่นก็คือปุ๋ยน้ำ เจ ซี สามศูนย์หนึ่ง เจ้าตัวนี้นะฮะมันคือปุ๋ยน้ำให้ทางใบมันจะดูดซึมทางปากใบแล้วก็นำไปใช้ได้ทันทีเลยก็จะทำให้ต้นไม้เนี่ยได้กินปุ๋ยก๊อกแรกได้ทันทีหลังจากการฉีดนะครับส่วนปุ๋ยก๊อกที่สองก็คือปุ๋ยที่ได้มาจากปุ๋ยทางดินนั่นเองมันก็ทำให้ต้นไม้ของเราเนี่ยมีปุ๋ยสองก๊อกนะครับส่วนอาหารเสริมที่ควรจะใช้ร่วมกันก็คือหิวหนึ่งเพื่อกระตุ้นให้กินปุ๋ยเก่งขึ้นมันมีอายุที่สั้นใช่ไหมมันต้องกินปุ๋ยให้เก่งขึ้นโตให้ไวมากขึ้นแต่กอให้ดีมากขึ้นก็ใช้หิวหนึ่งนะครับ แล้วก็ใช้แอคมี่ร่วมด้วยเพื่อป้องกันเชื้อโรคเชื้อราอันนี้คือฉีดผสมใช้เดือนละหนึ่งครั้งก็เพียงพอแล้ว ส่วนปุ๋ยน้ำหรือฮิวเนี่ย อันนี้จะฉีดพ่นจะ ห้า วันครั้ง เจ็ด วันครั้ง สิบห้า วันครั้ง สามสิบ วันครั้งได้หมดครับ แล้วแต่เพื่อนๆ ความถี่ที่น้อยที่สุดนั่นคือ ห้า วันครั้งไม่ควรน้อยกว่านี้ เพราะถ้าเกิดน้อยกว่านี้ปุ๊บมันจะทำให้ใบไหม้เพราะว่าปุ๋ยมันมากเกินไปนะครับ แต่นี้ก็คือฉีดพ่นได้เรื่อยๆเลยครับ แอคมี่ผสมใช้เดือนละครั้งก็เพียงพอ ถ้าเกิดเรามีงบประมาณเพียงพออยู่นะฮะ ก็เพิ่ม The Hero เข้าไปครับ The Hero ตัวนี้จะทำให้ต้นไม้ของเราเนี่ยเขียวทนเขียวนานมากขึ้น เติบโตได้ไวมากขึ้น มีกรดอะมิโนเพื่อกระตุ้นการทำงานของระบบฮอร์โมนในการสร้างให้ต้นไม้เนี่ยมันโตได้ไวมากขึ้น แล้วก็กินปุ๋ยเก่งมากขึ้น เจริญอาหารมากขึ้นนะครับ และถ้าเกิดมีงบประมาณเพียงพออีกก็ใช้พลัสวันครับตัวพัดวันจะเป็นกรดอะมิโนช่วยกระตุ้นในการทำงานของระบบฮอร์โมนทำให้ต้นไม้ของเราเนี่ยมีภูมิคุ้มกันที่ดีมากขึ้น เติบโตได้ไวมากขึ้น แตกกอได้ไวมากขึ้นเราก็จะฉีดพ่นแบบนี้ครับ ฉีดพ่นไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยครับ เมื่อถึงกลางฤดูกาลแล้ว หรือถ้าเกิดเป็นผักที่เก็บผลเนี่ย คือช่วงก่อนที่มันจะออกดอกออกผล เราหว่านปุ๋ยเม็ด เจ ซี หกสาม ไปเลยอีกหนึ่งรอบนะฮะ อาจจะหนึ่งกระสอบหรือสองกระสอบต่อหนึ่งไร่ก็ได้แล้วแต่เลย อย่างไรก็ตามนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเพิ่งเริ่มใช้ปุ๋ยของ Join&Coin ในช่วงกลางฤดูกาล คือไม่ได้เริ่มตั้งแต่ต้น มาอยู่ช่วงกลางฤดูกาลและก่อนจะออกดอก ก่อนจะออกผล ก่อนจะเก็บเกี่ยว ผมแนะนำนะฮะ เพื่อนๆก็ใช้ปุ๋ยที่เพื่อนๆเคยใช้อยู่เนี่ยครึ่งหนึ่งแล้วก็ผสมปุ๋ยของ Join&Coin อีกครึ่งหนึ่งคือใช้อย่างละครึ่งครึ่งครับเพื่อให้โอกาสต้นไม้ได้ปรับตัวมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับพอเราเปลี่ยนปุ๋ยไม่ว่าจะเปลี่ยนสูตรหรือเปลี่ยนยี่ห้อเนี่ยมันจะทำให้ต้นไม้เนี่ยตกใจและอาจจะต้องใช้เวลาปรับตัวและอาจจะทำให้เพื่อนๆตกใจด้วยเนื่องจากเพื่อนๆก็ต้องแข่งกับเวลาใช่ไหมครับเพราะต้นไม้ชนิดนี้เนี่ยมันอายุสั้นดังนั้นเพื่อความสบายใจของเราก็ใส่อย่างละครึ่งๆเอาปุ๋ยเม็ดที่เพื่อนๆเคยใช้อยู่ผสมกับปุ๋ยเม็ดของ Join&Coin อย่างละครึ่งๆก็ได้ส่วนปุ๋ยน้ำก็ใช้ของ Join&Coin อย่างเดียวก็ได้เหมือนกันแล้วเดี๋ยวฤดูกาลหน้าก็ค่อยเริ่มปุ๋ยของ Join&Coin แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อพิสูจน์ว่าเฮ้ยปุ๋ยของ Join&Coin เนี่ยใช้แล้วจะเห็นผลเป็นประการใดสำหรับผักที่เก็บใบฉีดพ่นปุ๋ยน้ำฮะสูตรเดิมไปครับ เจ ซี สามศูนย์หนึ่ง พัดวันเหมือนเดิมครับยิงยาวๆไปในสำหรับผักเก็บใบนะฮะแต่ถ้าเกิดเราประสบปัญหาว่าผักใบที่เราเก็บเนี่ยมันมีความฝาดมันมีความขมเนื่องจากไนโตรเจนมากเกินไปผมแนะนำนะฮะควรจะเปลี่ยนจากพัดวันเป็นพัดทูฉีดพ่นสักรอบสองรอบก่อนเก็บเกี่ยวผลผลิตก็จะช่วยลดปัญหานี้ได้เหมือนกันนะครับสำหรับผักที่เก็บผลเนี่ยเราก็เพิ่มการกระตุ้นดอกครับเปลี่ยนจากปุ๋ยน้ำ เจ ซี สามศูนย์หนึ่ง ที่เป็นสีเขียวเป็น F plus สีชมพูตัวนี้มันจะเพิ่มแคลเซียมโบรอนมันจะช่วยกระตุ้นในการกระตุกดอกออกผลก็ฉีดพ่นตัวนี้เลยครับเหมือนเดิมครับคือห้าวันครั้งเจ็ดวันครั้งได้เหมือนเดิมครับตัวอื่นยังเหมือนเดิมนะตัวอื่นยังเหมือนเดิมอยู่แต่เปลี่ยนจากสามศูนย์หนึ่งที่เป็นสีเขียวเป็น F plus สีชมพูเท่านี้เองทุกอย่างเหมือนเดิมก็ฉีดพ่นเข้าไปนะฮะช่วงออกดอกแล้วตอนนี้หยุดไว้ก่อนหยุดห้ามให้ปุ๋ยทั้งหมดเลยนะครับปล่อยให้เป็นเป็นไปตามธรรมชาติให้ธรรมชาติจัดสรรครับเราไม่ต้องไปยุ่งกับมัน เราจะมาฉีดพ่นปุ๋ยหรือใส่ปุ๋ยอีกครั้งหนึ่งก็ต่อเมื่อมันเริ่มติดผลแล้วก็ค่อยใส่อีกครั้งหนึ่งพอมันเริ่มติดผลเล็กๆเนี่ยอันนี้เนี่ยเราก็ยังใช้ F plus อยู่นะครับ Acme อันนี้เหมือนเดิม ฮิวสองเหมือนเดิม The Hero ก็ใช้เหมือนเดิม Plus วันก็ยังใช้เหมือนเดิมอยู่นะครับที่มันเป็นเม็ดตุ่มๆแบบนี้ต้องใช้พัดวันเหมือนเดิมจนกว่ามันเริ่มใหญ่มันเริ่มโตแล้วค่อยเปลี่ยนครับเปลี่ยนจาก plus วันเป็น plus two plus two คือน้ำตาลทางด่วนณตอนนี้ต้นไม้กำลังจะเร่งผลิตน้ำตาลเพื่อเอาไว้สะสมในผลของมันซึ่งน้ำตาลทางด่วนนี้ต้องใช้ควบคู่กับแคลเซียมโบรอนนะฮะเพราะแคลเซียมโบรอนจะช่วยปรับโครงสร้างให้กับผลของเรานะครับมันจะทำให้มีการรักษาสมดุลน้ำได้ดีมากขึ้นพวกเนื้อแก้วก็จะไม่เกิดขึ้นหรือว่าเนื้อปริเนื้อดันออกมาไม่ไม่เกิดขึ้นนะฮะแล้วก็ใช้ plus two เพื่อใส่น้ำตาลทางด่วนให้เขาเพื่อให้เขาเนี่ยขยายผลที่ดีมากขึ้นช่วยเพิ่มสีเพิ่มกลิ่นช่วงเวลานี้ The Hero ต้องลงเหมือนกันนะครับเพราะ The Hero ก็มีกรดอะมิโนในส่วนนี้ด้วยเพื่อช่วยบำรุงให้ผลของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นคือถ้าเพิ่มปริมาณในช่วงแรกเนี่ยใช้พัดวันก่อนเพื่อสร้างฮอร์โมนคือพัดวันเนี่ยช่วยสร้างฮอร์โมนเมื่อฮอร์โมนดีมันจะติดผลได้เยอะแต่พอติดผลแล้วทีนี้มันต้องใช้พัดทูเพื่อเพิ่มน้ำตาลทางด่วนเข้าไปผลก็จะมีคุณภาพเมื่อกี้สร้างปริมาณใช่ไหมอันนี้สร้างคุณภาพต้องใช้พัดทูก็ฉีดพ่นไปแบบนี้ครับฉีดพ่นไปเรื่อยๆเลยจนถึงช่วงเวลาเก็บเกี่ยวเนี่ยพอเราฉีดปุ๋ยน้ำเข้าไปแล้วนะฮะให้เรารอประมาณ เจ็ดถึงสิบสี่ วันแล้วค่อยเก็บเกี่ยวผลผลิตคือการฉีดพ่นครั้งสุดท้ายกับการเก็บเกี่ยวต้องห่างกันประมาณ เจ็ดถึงสิบสี่ วันมันถึงจะทำให้ธาตุอาหารที่เราฉีดพ่นเข้าไปเนี่ยต้นไม้ได้กินอย่างเต็มที่ได้เอาไปใช้อย่างเต็มที่เมื่อเก็บเกี่ยวเสร็จก็ทีนี้ก็ไถทำเทือกเหมือนเดิมครับก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมทำงานเหมือนเดิมปรับโครงสร้างดินเหมือนเดิมครับสองกระสอบต่อหนึ่งไร่ไถทำเทือกอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็ใช้เหมือนเดิมอย่างที่ผมบอกไปทั้งหมดเลยในกรณีผักเก็บผลที่พอเราเก็บผลเสร็จแล้วแล้วเราสามารถที่จะเก็บผลในรอบต่อไปได้โดยไม่ต้องถากต้นไม้นั้นออกก็คือสามารถเก็บผลได้ในรอบต่อไปเมื่อเก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จแล้วควรจะริดกิ่งลามใบแล้วก็บำรุงต้นไม้ด้วยสูตรบำรุงต้นครับก็คือปุ๋ยน้ำ เจ ซี สามศูนย์หนึ่ง คิว สอง แอคมี่ The Hero พัทวัน ส่วนปุ๋ยเม็ดก็ใช้เหมือนเดิมนะครับใช้ยาวๆไปเลยฮะเหมือนเดิมอย่างที่เป็นมาแค่นี้ก็จะวนลูปเหมือนเดิมในกรณีที่เพื่อนๆอยากจะใช้สูตรเทคนิคในการตัดใบในช่วงที่มันกำลังออกดอกก็คือไม่อยากจะให้ยอดอ่อนออกเลยซึ่งจริงๆมันผิดธรรมชาตินะจริงๆอ่ะยอดอ่อนสามารถออกได้นะฮะตอนช่วงออกดอกเนี่ยประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามารถออกได้ไม่เกินกว่านั้นถ้าเกิดเกินกว่านั้นแสดงว่าไนโตรเจนเยอะเกินไปอาจจะทำให้ดอกร่วงได้แต่ถ้าเกิดสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยกำลังดีเพราะว่ายอดอ่อนเหล่านี้นะฮะมันก็จะเป็นแม่เลี้ยงสำหรับไม้ผลของเราด้วยเพราะว่าผลไม้ของเราเนี่ยมันจะเติบโตขึ้นได้มันต้องมีใบที่เป็นยอดอ่อนเนี่ยช่วยเลี้ยงด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครมีเทคนิคว่าเฮ้ยต้องตัดใบเลยไม่ให้ยอดอ่อนออกเลย อันนี้เนี่ยเพื่อนๆอาจจะเพิ่มปุ๋ยเคมีเข้ามานะฮะที่มีสูตรฟอสฟอรัสโพแทสเซียมเพิ่มเติมผสมร่วมกับปุ๋ย เจ ซี หกสาม ได้เลยนะฮะอย่างละครึ่งครึ่งเทคนิคนี้ก็ทำได้เช่นเดียวกันสำหรับใครที่อยากจะฉีดพ่นปุ๋ยน้ำแบบทางโดรนเราจะคำนวณยังไงดีเมื่อกี้ที่ผมบอกไปเนี่ยก็คือ ห้าถึงสิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร หรือถ้าเกิดเป็นเดอะฮีโร่เนี่ยก็คือ หนึ่ง ช้อนตวงต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร อันนี้เป็นกรณีที่เราฉีดพ่นแบบตัวโยกแล้วก็เดินฉีดพ่นไปเองแต่โดรนเนี่ยมันจะมีความไวในการฉีด ฉีดละอองละอองมันจะไม่ได้หนามากเหมือนเราฉีดพ่น ถ้าเราเดินฉีดพ่นเนี่ยเราจะมีความหนาความบางที่แตกต่างกันไป แล้วแต่ว่าเราจะเดินเร็วเดินช้าจริงไหมแต่ถ้าเกิดโดรนเนี่ยมันเดินอย่างคงที่ครับ เพราะฉะนั้นการคำนวณปุ๋ยน้ำที่จะฉีดพ่นทางโดรนเราต้องดูก่อนครับว่าหนึ่งรอบของโดรนฉีดพ่นได้กี่ไร่ เราก็ใส่ปุ๋ยน้ำในปริมาณนั้นได้เลย โดยที่ไม่ต้องคำนวณว่าน้ำในโดรนเนี่ยมันมีปริมาณเท่าไหร่ ไม่สนใจครับ มันอยู่ที่ว่าโดรนตัวนั้นเนี่ยวิ่งได้กี่ไร่ ซึ่งผมคำนวณไว้นะครับถ้าเป็นปุ๋ยน้ำนะฮะ ปุ๋ยน้ำฮิวแอคมี่ตัวพลัสทั้งหมดทั้งมวลนี้นะฮะ สิบ ซีซี ต่อหนึ่งไร่ เดอะฮีโร่ หนึ่งช้อนตวงต่อหนึ่งไร่ ก็ต้องไปดูว่าโดรนตัวนี้มันวิ่งรอบหนึ่งกี่ไร่ ถ้ามันวิ่งรอบหนึ่งห้าไร่ เราก็ใส่ปุ๋ยน้ำอย่างละ ห้าสิบ ซีซี ลงไปในโดรน แล้วเดอะฮีโร่ห้าช้อนตวงใส่ลงไปในโดรน เขาก็จะใส่น้ำให้เต็มปริมาณโดรนนั้น เพื่อนๆอาจจะดูว่าโหมันเข้มข้นขนาดนั้นเหรอ ใช่ครับ มันอาจจะเข้มข้นครับ เพราะโดรนมันวิ่งเร็ว มันไม่วิ่งจ่อ มันวิ่งแบบเป็นละออง เป็นละอองไป ดังนั้นเราใช้วิธีการนี้ครับในการคำนวณ ย้ำอีกครั้งนะฮะ ปุ๋ยน้ำ แอคมี่ ฮิว พัท อย่างละ สิบ ซีซี ต่อหนึ่งไร่ ส่วนเดอะฮีโร่ หนึ่งช้อนตวงต่อหนึ่งไร่ โดรนตัวนั้นวิ่งรอบหนึ่งกี่ไร่ก็ใส่ในปริมาณนั้นได้เลยไม่ต้องดูว่าน้ำในโดรนมันมีปริมาตรเท่าไหร่ ใช้การตวงแบบนี้ได้เลยครับ
ส่วนปุ๋ยตัวอื่นที่ผมไม่ได้พูดถึงเนี่ยแล้วมันจะแตกต่างกันยังไง อย่างเช่น ปุ๋ยมูลค้างคาว หกสามสาม ทองล้น แปดสามห้า หรืออินทรีย์ทองล้นมันต่างกันยังไง คุณภาพไม่ต่างกัน ธาตุอาหารไม่ต่างกัน มันจะแตกต่างกันตรงที่ว่าออปชั่นเสริมของปุ๋ยแต่ละชนิด หรือคุณสมบัติพิเศษเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ มันอยู่ที่ว่าต้นไม้ประเภทนี้เนี่ยมันจะเหมาะที่จะใช้ปุ๋ยตัวไหนเป็นพิเศษ ยกตัวอย่างเช่นอ่ะปุ๋ย เจ ซี หกสามสาม เจ้าตัวนี้เนี่ยมันมีออปชั่นเสริมพิเศษก็คือมีซิลิก้านาโน มีแคลเซียมในการเคลือบทำให้มันมีคุณสมบัติในการปรับสภาพดิน ปรับโครงสร้างดินซักดินให้สะอาดกำจัดเชื้อโรคเชื้อราที่อยู่ในดิน แถมยังมีเชื้อจุลินทรีย์ครับทำให้การย่อยโพแทสเซียมกับฟอสฟอรัสเป็นไปได้ง่ายมากขึ้น และยังมีเชื้อไตรโคโดมาเพื่อช่วยกำจัดเชื้อโรคเชื้อราในดิน ซึ่งตัวนี้เป็นนวัตกรรมใหม่ของ Join&Coin ที่ตัวใหม่เลย ส่วนอีกตัวหนึ่งครับคือมูลค้างคาวหกสามสาม หกสามสาม เหมือนกันครับ ความโดดเด่นความเป็นพิเศษก็คือมีมูลค้างคาวเป็นส่วนผสมหลัก ซึ่งมูลค้างคาวนี้นะฮะก็มีธาตุอาหารครบอยู่แล้ว และมันจะมีสิ่งหนึ่งที่มันมีมากเป็นพิเศษนั่นคือกำมะถันในตัวมูลค้างคาวอยู่แล้ว แล้วก็มีจุลินทรีย์ที่ทนร้อนได้ดีจากอิสราเอลนะฮะ ส่วนทองล้นทองล้นเนี่ยเป็นปุ๋ยห้าพลัง มีคุณสมบัติพิเศษนั่นคือมีกรดฮิวมิกฟูวิกที่จะช่วยทำให้มีการปลดปล่อยธาตุอาหารได้นานมากขึ้นกว่าเดิมตัวนี้เนี่ยคือปุ๋ยกินทนกินนาน ส่วนทองล้นอินทรีย์อันนี้คือเป็นอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีธาตุอาหารเป็นส่วนผสมจึงไม่ได้ขึ้นทะเบียนเป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมี เป็นอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยสำหรับคนที่เป็นออร์แกนิกแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยากจะได้เป็นออร์แกนิกนะครับ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือมีส่วนผสมของมูลสัตว์ต่างกับปุ๋ย เจ ซี หกสามสาม อันนี้จะใช้กากอาหารคนในการเป็นวัตถุดิบเพื่อทำปุ๋ย เพราะฉะนั้นจะมีปุ๋ย เจ ซี หกสาม สาม อย่างเดียวที่ได้ขึ้นทะเบียนเครื่องหมายฮาลาลได้ ทั้งหมดทั้งมวลนี้คือมันมีค่าเท่ากันหมดเลยนะครับ มันอยู่ที่ว่าเพื่อนๆจะเอาไปใช้กับต้นไม้ประเภทอะไร ส่วนประเภทของปุ๋ยน้ำเนี่ยมันก็จะมีอยู่สองยี่ห้อด้วยกันนะครับ คือ เจ ซี สามศูนย์หนึ่ง อันนี้เอาไว้บำรุงต้น บำรุงใบบำรุงรากกับ F Plus แคลเซียมโบรอน อีกค่ายหนึ่งเป็นค่ายของทองล้น ทองล้นเขาก็มีปุ๋ยน้ำของเขาเหมือนกันนะครับ นั่นคือ เจ ซี Grow หนึ่ง อันนี้ก็บำรุงต้นบำรุงใบบำรุงรากนะครับ กับ เจ ซี Grow สอง อันนี้บำรุงดอกผล แล้วแต่ว่าเพื่อนๆชอบแบบไหน แต่ลักษณะคือเท่ากับมันคือปุ๋ยน้ำเหมือนกัน เพียงแค่แตกต่างตรงที่ว่าคนละค่าย สามศูนย์หนึ่ง กับ F Plus เนี่ย อันนี้เป็นค่ายของ หนึ่ง อินทรีดิน เจ ซี Go เนี่ยเป็นค่ายของทองล้นนะครับ ส่วนกรดอะมิโนฮะ plus one plus two plus one คือกรดอะมิโนก็จะเท่ากับ Growth one Growth one กับ plus one คือกรดอะมิโนเหมือนกันนะครับ อีกอันหนึ่งคือน้ำตาลทางด่วน plus two บำรุงดอกบำรุงผล plus two ตัวนี้ก็จะเท่ากับ Growth two นะฮะ plus one plus two เป็นค่ายของ เจ ซี หกสามสาม ส่วน Growth one Growth two เป็นค่ายเดียวกันกับมูลค้างคาว หกสามสาม คุณลักษณะความสามารถไม่แตกต่างกันนะครับ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์จากค่ายไหนหรือตัวไหนก็ตามนะฮะ ไม่มีตัวไหนเหนือกว่าตัวไหน แต่เพียงแค่ว่าตัวไหนมันจะเหมาะกับต้นไม้ที่เพื่อนๆกำลังใช้อยู่เท่านั้นเอง บางอย่างเหมาะกับต้นไม้แบบนี้ บางอย่างก็เหมาะกับต้นไม้อีกอย่างหนึ่ง คือดีดีเท่ากันหมด แต่ต้นไม้นั้นๆจะเหมาะสมกับตัวไหนมากกว่ากัน มันขึ้นอยู่กับคุณลักษณะพิเศษที่แตกต่างกันของผลิตภัณฑ์แต่ละค่าย อันนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องคุยกันแบบหลังไมค์ว่าเพื่อนๆจะเอาไปใช้กับต้นไม้อะไรแล้วผมแนะนำตัวไหนเป็นพิเศษ แต่ย้ำอีกครั้งนะครับว่ามันใช้กันได้หมด ที่เราเห็นรีวิวในตามอินเทอร์เน็ตเนี่ยถามว่ามันจริงไหมมันถูกต้องไหมถูกต้องมันจริงมันใช้ได้กันหมด แต่อันไหนมันจะเหมาะและคุ้มค่ามากกว่ากันเท่านั้นเอง อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆตัดสินใจ ส่วนตัวผมเองผมก็อยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยได้ใช้ของที่มันเหมาะสมมากที่สุดเพราะผม ก็อยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยเอาไปใช้แล้วแล้วก็เห็นผลจริงๆ จะได้เกิดความประทับใจมากที่สุด แล้วก็จะได้กลับมาซื้อซ้ำสินค้ากับผมนั่นเอง ส่วนฮิวฮิวจะมีอยู่สี่สูตรด้วยกันนะฮะ ตัวฮิวเนี่ยมันคือไคโตซานนะครับ ไคโตซานเป็นโพลิเมอร์ธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้เป็นออร์แกนิก ผลิตมาจากเปลือกหอย เปลือกกุ้ง เปลือกปู เปลือกปลาหมึกนะครับ ทำให้ต้นไม้เนี่ยกินปุ๋ยเก่งขึ้น เจริญอาหารมากขึ้น แล้วก็ดักจับเชื้อโรคเชื้อราได้ดีได้ดีอีกด้วยนะครับฮิวเนี่ยมันจะมีอยู่สี่สูตรครับ ก็คือฮิวหนึ่ง ฮิวสอง ฮิวสาม ฮิวสี่ ฮิวหนึ่งสำหรับไม้ล้มลุก เน้นเรื่องของการเติบโตไวนะครับ กินปุ๋ยได้เก่ง ฮิวสองจะเพิ่มเติมเรื่องของการกำจัดเชื้อโรคเชื้อรา เคลือบเชื้อโรคเชื้อราโดยเฉพาะเหมาะสำหรับไม้ยืนต้นนะครับ ฮิวสามอันนี้เป็นไคโตซานสำหรับสัตว์น้ำ ก็ทำให้สัตว์น้ำของเราเนี่ยเจริญอาหารมากขึ้น กำจัดเชื้อโรคเชื้อราทั้งในตัวของสัตว์น้ำ แล้วก็ดักจับเชื้อโรคเชื้อราและสารพิษที่อยู่ในน้ำอีกด้วย และฮิวสี่นะฮะเป็นไคโตซานสำหรับสัตว์บกนะครับ ก็จะทำให้สัตว์ของเราเนี่ยกินอาหารเก่งขึ้น เจริญอาหารมากขึ้น แล้วก็กำจัดเชื้อโรคเชื้อราที่อยู่ในระบบทางเดินอาหารของเขา ฮิวเนี่ยจะทำให้สุขภาพของต้นไม้และสัตว์ดีขึ้น สีสวยขึ้น ขนงามมากขึ้น กำจัดเชื้อโรคเชื้อราได้ เจริญอาหารด้วย ประมาณนี้
เห็นไหมครับ ไม่ยากอย่างที่คิดเลยครับ การดูแลผักก็จะทำประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่มีผักสวนครัวที่ปลูกเอาไว้ข้างๆบ้านของเราคือไม่ได้ปลูกเป็นไร่ๆก็ลองเทียบเคียงปริมาณการใช้ดูนะฮะที่ผมบอกไปทั้งหมดเนี่ยมันคือการทำแบบหนึ่งไร่แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆใช้แบบไม่ถึงหนึ่งไร่ก็เทียบเคียงวิธีการใช้ดูส่วนปุ๋ยต่างๆที่ผมพูดไปเนี่ยก็คือจะใช้ไม่ต่างกันนะครับถ้าเกิดว่าใครเห็นว่าคลิปวิดีโอผมมีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วพบกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ